ครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับผมสวัสดีตอนเช้าทุกท่านนะครับผมก็มาดูชมกันก่อนไปทำงานกันครับผม อันนี้จะเป็นเพชรบ้านนานะ อันนี้ฟอร์มดีนะ โตขึ้นน่าจะเป็นไม้ที่ ฟอร์มสวย อันนี้ตัวที่สอง ตัวที่สองเนี่ยจะมีกิ่งเมียนถึงสี่กิ่งเลยใช่ไหมกิ่งหลักขึ้นสี่กิ่งเลย ต่อไปก็จะแตกความแตกกิ่งเยอะๆข้างบนก็จะเป็นไม้ความที่สวยเป็นพุ่มที่สวยนะ คู่นี้450 บาทครับผมเพชรบรรณาคู่นี้450 บาท ไอ้ตัวนี้จะเป็นแบบในสไตล์อ้วนๆตันๆหน่อยในสไตล์ กิ่งเยอะๆนะ ตัวนี้300 บาทครับผม เพชรบรรณาจะมีราคาที่แพงหน่อยนะที่ค่อนข้างสูงหน่อย อันนี้ไม้สีนะตัวนี้จะเป็นสีชมพูอันนี้ดอกซ้อนสวยนะชั้นสวย หวานดีหัวก็สมบูรณ์ดีนะ ตัวนี้ก็เป็นไม้ที่มีรากหน่อยเล่นราก อันนี้ไม้ดอกไม่สมบูรณ์ดีดอกแรกนะ จริงๆก็สวยนะเป็นสีชมพูอ่อนๆแล้วก็ หวานๆดีนะ ตัวนี้จะเป็น อันนี้โดนแสงกระท้อนก็ไม่เท่าไหร่หรอก อันนี้เป็นพิตตี้นะสวยนะพิตตี้ ตัวนี้จะเป็นขาวที่ทำใหม่นะอันนี้ดอกเกล็ดสวยนะดอกสวยมากนะตัวนี้ แล้วก็เป็นขาวที่ออกสีชมพูนิดๆนะครับผมไม่ใช่ว่าขาว พื้นเดียวไม่ใช่ขาวพื้นเดียวนะออกสีชมพูนิดๆนะครับผม อันนี้ก็ต่อสมบูรณ์ทุกต่อนะ สี่ต้นนี้300ครับผมอันนี้เป็น ราคาที่ไม่มีการบวกเพิ่ม ชุดนี้300สี่ต้นอันนี้ก็450สองต้นนี้ครับผมคู่นี้ไปด้วยกัน ตัวนี้ต้นเดียว300เช้านี้มาเท่านี้ครับผม ก็ตอนเย็น ก็มาเจอกันเหมือนเดิมครับผมตอนเย็นครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่ยังรับชมนะขอบคุณทุกท่านด้วย ก็สวัสดีครับผมจะได้เตรียมตัวทำงานแล้วครับผมสวัสดีครับ